ฝึกอ่านแจกลูกและสะกดคำที่มีสระอู สระอูอ่านว่าอู ดอเด็กผสมกับสระอูอ่านว่าดออูดู ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูไปทีละคำครับพร้อมครับดออูดู เก่งมากครับนักเรียนอ่านว่าดออูดู สออูสู ตออูตู ชออูชู ปออูปู กออูกู งออูงู รออูรู บออูบู ถออูถู คออูคูฟออูฟู จออูจู พออูพู อีกครั้งครับ ผออูผู ผออูผู ออูอู ชออูฉู มออูมู นออูนู ยออูยู ทออูทู อ่านคำที่มีสระอู ให้นักเรียนอ่านเป็นคำไปพร้อมๆกันเลยนะครับพร้อมครับ รูงู รูหู รูปู บูดู ชูดู ดูงู มูทู ยูฮู ซูลู ขูลู กูตู ถูดู ราหู ปูนา คูนา ดีงู ดูดี ปลาทู ชูมือ สูสี ฤดู ตาดูปูนา กาตีงู งูดูรูปูนา เก่งมากครับ หนังสืออ่านเสริมทักษะชุดอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลีรักสุธี ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่ง